คุณอยากมีชีวิตครอบครัวแบบไหน ครอบครัวที่มีแต่ความสุข หรือครอบครัวที่มีแต่ปัญหากวนใจ ในสังคมปัจจุบันเกิดปัญหาหย่าร้าง ตั้งครรภ์ไม่พร้อม ทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมาอีกมากมาย ซึ่งปัญหาเหล่านี้ส่วนใหญ่เกิดจากการไม่วางแผนครอบครัวนั่นเอง แล้วการวางแผนครอบครัวคืออะไรล่ะ มาครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง การวางแผนครอบครัว คือ การที่คู่สมรสปรึกษาหารือกันเพื่อวางแผนเอาไว้ล่วงหน้า ว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูก ถ้ายังไม่พร้อมจะมีลูก จะเลือกวิธีการคุมกำเนิดแบบไหนดี หรือถ้าอยากมีลูกแล้วพร้อมจะมีลูกกันได้เมื่อไหร่ จะมีลูกกันกี่คน และจะมีลูกห่างกันกี่ปี ทั้งนี้ก็เพื่อให้คุณและลูกน้อยที่เกิดมา นั้นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีสุขภาพจิตดี อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดี ผู้เป็นพ่อแม่สามารถให้การศึกษา อบรมเลี้ยงดูลูกน้อยจนเติบใหญ่ มีอาชีพการงานที่มั่นคงได้ และเป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป นอกจากการวางแผนครอบครัวที่ดี จะช่วยให้ครอบครัวมีความสมบูรณ์แล้ว เรายังมีเทคนิคดีๆสำหรับคนหนุ่มสาวในการสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์มาฝากครับ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดในการสร้างครอบครัว คือการเลือกคู่ครอง เคยได้ยินกันไหมครับ ว่าเลือกคู่ผิด คิดจนตัวตาย ใช่แล้วครับ การเลือกคนรักคู่ครอง ต้องศึกษาดูใจ และนิสัยกันให้ลึกซึ้งก่อนตัดสินใจแต่งงาน หรือเริ่มต้นชีวิตคู่นะครับ การเตรียมความพร้อมด้านที่อยู่อาศัย ต้องตกลงก่อนแต่งงานว่าจะอยู่อาศัยที่ใด ลักษณะที่อยู่อาศัยเป็นแบบไหน สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่เหมาะสมกับชีวิตของเราหรือเปล่า อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการมีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้แน่นอน เพียงพอที่จะดูแลครอบครัวได้ ซึ่งในปัจจุบันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายสูงเอามากๆ เมื่อตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว การปรับตัวเป็นเรื่องสำคัญ คู่รักต้องรู้จักอดทนรับฟังซึ่งกันและกัน เพื่อรักษาความรักให้ยืนยาว เรื่องเงินคู่รักจำเป็นต้องตกลงกันให้ได้ และวางแผนการใช้เงินให้เหมาะสมกับสถานะของตนเอง ไม่ใช้เงินจนเกินตัว เพราะจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นในอนาคตก็เป็นได้ หนุ่มสาวควรคิดให้ดีก่อนมีลูก วางแผนครอบครัวว่าจะมีลูกกี่คน ควรเว้นระยะห่างกันกี่ปี และตัวเราเองมีศักยภาพพอหรือไม่ที่จะเลี้ยงดูลูกให้เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ และอย่าลืมเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจ เตรียมตัวเป็นพ่อแม่ที่ดี เพื่อให้ลูกเติบโตมาเป็นคนดี มีคุณภาพและมีความสุขเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างครอบครัว เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว หนุ่มสาว คู่รักที่วางแผนจะแต่งงานกัน ต้องคิดและเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อให้การใช้ชีวิตคู่เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ปรึกษาปัญหาท้องไม่พร้อมกับคลินิกเวชกรรม สวท ได้ทั้ง สิบ แห่งทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท พี พี เอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ผลิตโดยสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี